ช่วงที่2แล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รำมรดกไทยนะคะในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวมาถามอาจารย์กันสักหน่อยว่าอาจารย์มีพระอะไรมาวันนี้ที่จะนำเสนอคะอาจารย์
ครับ วันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นพระสังกัจจายน์
หลวงปู่โต๊ะ ค่ะ
สังกัจจายน์รุ่นนี้นะครับจัดทำไม่เยอะนะครับประกอบไปด้วยเนื้อทองคำ
ค่ะ
เนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะนะครับเนื้อนวะเนี่ยมีแค่ 5,000 องค์เท่านั้นนะครับพระรุ่นนี้นะครับสร้างเมื่อพุทธศักราช
ค่ะ
2522 นะครับสร้างพร้อมกับปิตาณธนะนะครับท่านพระครูวิโรจน์ได้จัดสร้าง พร้อมกับกนกข้างแล้วก็มีพระชัยพระสังกัจจายน์นะครับพระชัยเนี่ยเป็นพระชัยปวเรศแม่เมื่อกี้ก็ลืมหยิบพระชัยมา มันมีคู่กันอยู่ไอ้เราก็ลืมนึกไปเอาไว้
อืม ค่ะ
วันจันทร์หน้าใช่ไหมหน้าไว้วันจันทร์หน้าแล้วกันกับพระชัยปวเรศนะครับ
ได้ค่ะ
จำนวนสร้างเท่ากันนะครับพระสังกัจจายน์ลอยองค์เนี่ยนะอยู่ในระหว่างปลุกเสกตอนทำพิธีปลุกเสกนั้นได้เกิดอิทธิปาฏิหาริย์นะครับนั่นก็คือได้เกิดเพลิงไหม้
ค่ะ ยังไงคะอาจารย์ โอ
นะเพลิงไหม้ขึ้นหน้าโต๊ะหมู่บูชาสาเหตุมาจากเทียนที่เขาจุดเนี่ยจุดเทียนไหว้พระเนี่ยนะครับ
้ ค่ะ
พอไฟไหม้เสร็จแล้วเนี่ยไฟลามมาจนถึงกล่องที่บรรจุพระอยู่นะครับไฟเกิดดับเอง
โอ้
เหลือเชื่อนับได้ว่าปาฏิหาริย์อย่างยิ่งนะครับ ใครมีพระรุ่นนี้นะครับลองติดต่อสอบถามกับผมได้นะครับอยากได้นะอยากได้เพิ่มนะครับราคาปัจจุบันก็อยู่หลักหมื่นต้นๆจนถึงหมื่นกลางๆ
มีโอกาสไหมในภายภาคหน้าที่จะสูงกว่านี้คะอาจารย์
โอ้ยมีโอกาสนะครับเพราะว่าพระเขามีโค้ดมีอะไรชัดเจน
อืม
นะครับมีโค้ด3โค้ดเนี่ยไม่ใช่มีโค้ดเดียวด้วยนะครับ
โอ้โฮ
ทีนี้หลักการพิจารณานะครับไปดูกันเลยครับลำดับแรกเลยนะลำดับแรกเลย ดูใบหน้าก่อนนะครับใบหน้าขององค์พระสังกัจจายน์นะครับนะต้องเป็นหน้านี้เลยหน้าอิ่มอวบอิ่มเอิบนะครับเห็นไหมครับ นะหน้าอิ่มไหมนะครับ
อืม น่าอิ่มงามมาก
คิ้วนะครับคิ้วค่อนข้างยาวนะคิ้วยาวเนี่ย ยาวเฉียงมาเกือบจะสุดเลยนะครับเกือบๆนะครับเนี่ย ดูความคมชัดเป็นหลักนะครับลูกตาเป็นรูปวงรีนะครับคล้ายๆเม็ดข้าวสาร
ค่ะ
นะคล้ายๆเม็ดข้าวสารนะครับเนี่ยบริเวณเนี้ยบริเวณมุมลูกตาเนี่ย นะครับดูมุมหักเหดีๆนะครับเนี่ยเขาจะมีเหลี่ยมของเขาอยู่แหลมแหลมเหมือนหัวลูกศรนะครับเหมือนหัวธนูนะครับจำไว้นะครับเนี่ยอันนี้จะหักลงนะหักลงเป็นเหลี่ยมเลยนะครับจมูกโด่งนะครับริมฝีปากค่อนข้างหนา นะริมฝีปากค่อนข้างหนาสมส่วนนะครับ
ค่ะ
ใบหูนะครับใบหู มองเนี่ยเห็นไหมครับใบหู ปึ๊บโค้งลงจรดบ่านะครับ สองฝั่งเลย
ค่ะ
นะโค้งลงจรดบ่านะครับมีเส้นมันจะมาเกยบ่านะครับเส้นหู ติ่งหูเนี่ยเกยบ่าฝั่งนี้ก็จะเกยสังกตินะครับ เกยกับสังกติเลย
อืม
นะ สังกติมีความลึกนะครับค่อนข้างยกนูนสูงเห็นไหมครับ
ค่ะ
นะ ตรงปลายนะครับดูความคมชัดดูความลึกนะครับ ซอกนะครับตามซอกเนี่ยจะปรากฏเบ้าเห็นไหมครับเบ้าสีขาวๆเนี่ยสีขาวนวลนะครับ เบ้านี้จะเป็นสีขาวนวลนะครับ ดูง่ายสบายตานะครับนี่เบ้าต้องเป็นสีนี้เลย เป็นปูนทนไฟนะครับ
อันนี้เหรอคะอาจารย์
ใช่ปูนทนไฟ นะจากสังกตินะครับ ลักษณะของพระสังกัจจายน์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมี จีวรเนี่ยเขาจะห่ม เขาเรียกว่าอะไรอะห่มครึ่งเดียวอะนะมองดูแล้วเหมือนคล้ายๆสร้อยสังวาลนะครับเส้นพวกนี้ต้องมีความคมชัดนะครับมีความคมชัดลึกทุกเส้นนะครับ
ค่ะ
บริเวณนี้จะเป็นเนื้อนูนนะครับจะเป็นเนื้อนูนบริเวณใต้ราวนมนะครับจะเป็นเนื้อนูนยกขึ้นมานะครับ เส้นพวกนี้ต้องคมนะครับ3เส้นเลยนะครับแม้กระทั่งเส้นนูนเนี่ยตรงปลายแหลมเฟี้ยวเลยนะครับแหลมเข้ามาจนถึงซอกด้านในนะครับด้านใน ลึกลึกมากนะครับแขนล่ำ นะแขนล่ำนะครับนิ้วนะนิ้วเรียวนะครับเรียวยาวนะเรียงกันเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับ พยายามดูหลายๆมุมนะครับนี่ล่ำ แขนล่ำเลยนะครับ มืออวบอ้วนนิ้วเรียวยาวนะครับเรียงกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สะดือนะครับสะดือจะบุ๋มลงไป นะ นิ้วสวยงามนะครับ อันนี้เหมือนชายจีวรที่ห่มคลุมฝั่งนี้ไว้นะครับเหมือนห่มแบบเปื่อยๆอ่ะโชว์หน้าอกอ่ะนะ
ค่ะ
แขนล่ำนะครับ ปลาจีวรก็ต้องคมนะครับเนี่ยห่มเป็นเส้นคม
ค่ะ
ขานะครับขาบริเวณนี้ขาเวลาเรามองมิติด้านข้างเนี่ยดูแล้วขาจะเป็นรูปตัว V นะครับค่อนข้างที่จะจมลึกลงไปนะครับขาสองฝั่งเนี่ยมองดูแล้วเหมือนตัว V นะครับเห็นไหมครับเนี่ยฝั่งนี้ทิ่มลงไปพลิกมาฝั่งนี้เหมือนตัว
ค่ะ
V นะครับ จะลึกผิดปกติถ้าเป็นพระอื่นนี่ไม่ได้นะครับถือว่าเป็นพระสุดอันนี้แม่พิมพ์ก็เป็นอย่างนี้นะครับถ้าเป็นหลวงพ่ออื่นนี่ถ้าพระสุดๆอย่างนี้มีโอกาสเก๊สูงนะครับ
อืม
ฐานพระทิพย์นะครับฐานพระทิพย์ก็ต้องคมเห็นไหมครับ คมทุกสัดส่วนเลยทุกเม็ดเลยพระทิพย์นะครับ เส้นสายรายละเอียดนะครับมีความคมชัดลึกนะครับ ฐานหนา
ค่ะ
สองฐานเลย พลิกด้านหลังมานะครับพลิกด้านหลังมาทีนี้มาดูเม็ดพระศกนะเม็ดพระศกนะครับเรียงกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแต่ลึกนะครับมีความลึกเห็นไหม
อืม
นะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นตารางเลยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมเป็นตารางเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับ นะต้องคมๆแบบนี้นะครับจำไว้นะครับคมเป็นเหลี่ยมเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเหลี่ยมเป็นฉากหมดเลย
ค่ะ
สังกติที่พาดมานะครับก็ต้องมีความคมชัดเช่นเดียวกัน นะทุกเส้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นจีวรเส้นสังกตินะครับผิวเนี่ยเป็นมะละนะครับ นะผิวขรุขระขรุขระเป็นมะละนะครับแต่แฝงไปด้วยความตึงนะตึงนะครับไม่มีตามุ้งนะครับเวลาเราลงกล้องแล้วมันจะไม่เป็นตามุ้งถ้าเป็นตามุ้งแล้วอันตรายนะครับ
ตามมุ้งเป็นยังไงนะอาจารย์
ตามุ้งจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆๆๆเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องในเนื้อเนี่ยนะเขาเรียกว่าตามุ้ง
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
นะถ้าส่องแล้วเป็นตามุ้งเนี่ยอันตรายเนี่ยส่องลงไปแล้วผิวเป็นขรุขระขรุขระนะครับ นะขรุขระ เหมือนผิวมะกรูดกระแสเนื้อนะครับออกไปทางแดงอมดำ
ค่ะ
นะกระแสออกแดงอมดำนะครับแดงอมดำนะอาจจะเป็นเพราะอาบน้ำยาลมดำไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับแต่ว่าของแท้เนี่ยจะมองเห็นเนี่ยสีมันจะมีสีแสดๆดำๆปะปนกัน นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังยันนะนะครับนี่ ยันนะเขาต้องมีความคมชัดเช่นเดียวกันนะครับเส้นบังคับพิมพ์เอ่ยตัวอักขระเลขยันนะครับตัวอักขระพวกนี้ นะครับมีมิตินะครับมีมิติตัวไหนอยู่ แกะทีหลังอย่างเงี้ยนะครับ แกะก่อนแกะหลังอยู่บนอยู่ล่างอย่างเงี้ยมีมิตินะครับ เส้นสายรายละเอียดคมชัดลึก นะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย เวลาพระหล่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระหล่อฉีดหล่อโบราณนะครับนี่ตะเข็บข้าง นะครับนี่ ร่องรอยกันประกบตะเข็บข้างนะครับเนี่ย ต้องมีนะครับไม่ว่าจะเป็นพระอะไรก็แล้วแต่แม่พิมพ์จะมีสองหน้านะครับนี่
ค่ะ
ฝั่งนี้ชัดเจนเลยนะครับ ไล่เรียงขึ้นไปนะครับค่อยๆไล่ไป เสร็จแล้วมาดูโค้ดนะครับมาดูโค้ด อ้าวลืมบอกไปรอยตะไบนะครับเมื่อกี้มีการเก็บงานนิดนึง ร่องรอยของตะไบนะครับจะไม่เหมือนพระหล่อโบราณในอดีตนะเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับรอยตะไบเนี่ยจะเป็นรอยค่อนข้างละเอียดนะครับไม่ใช่ตะไบหยาบนะตะไบละเอียดนะครับตะไบละเอียดนะครับพอเราพลิกมาดูใต้ฐาน เราจะสังเกตเห็นว่า ร่องรอยของการตะไบนั้นนะครับละเอียดยิบเลย เนี่ย ตะไบปี2กว่านะครับก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ไม่ค่อยมีซี่หยาบๆสักเท่าไหร่นะครับส่วนโค้ดนะครับมี3โค้ดประกอบไปด้วยโค้ดต่อเต่านะครับ1โค้ดต่อเต่า2โค้ดนะนะครับ 3โค้ดปอพอนะครับปอพอย่อมาจากประดู่ฉิมพลีนะครับ
อืม
ต่อเต่านะครับเห็นไหมครับสังเกตดูดีๆในโค้ดต่อเต่าเนี่ยโค้ดตัวนี้เนี่ยน่าจะใช้กับพระหลายชนิดนะครับของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยบริเวณด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยเขาจะมีเขี้ยวอยู่ นะครับจะมีเขี้ยวจะมีรอยถากเป็นซี่เป็นซี่เป็นซี่เนี่ยเห็นไหมจะมีรอยครูดนะครับเวลาเราตะแคงเนี่ยเราจะเห็นรอยครูดเนี่ยเป็นแง่งเป็นแง่งเป็นแง่งอยู่บริเวณมุมนี้นะครับ จะมีเสี้ยนอยู่ด้านในนั่นเองอยู่บริเวณสัน นะครับจำฟอนต์โค้ดดีๆนะมองดูแล้วเหมือนเลข3ก็เหมือนเหมือนเลข1ก็เหมือนเหมือนตอเต่าก็เหมือนเหมือนทอทหารก็เหมือน นะครับแต่เพื่อนๆให้เพื่อนๆจำฟอนต์นะครับจำมุมหักเหอย่างเงี้ย เห็นไหมว่าตรงมุมล่างเนี่ยมันจะขีดลงเดะ
ค่ะ
แทบจะเป็นเส้นตรงเลยนะครับเนี่ยมุมหักเหบริเวณเนี่ยนะครับ ฟึบอย่างเงี้ยถ้ามุมเนี่ยโค้งเมื่อไหร่นะครับ โค้งมนเมื่อไหร่เสร็จเลย
อืม
นะนี่คือการจำฟอนต์นะครับคือการจำฟอนต์ นะโค้ดต่อเต่านะครับจำไว้นะครับอย่าโค้งบริเวณมุมด้านล่าง เนี่ย ถ้าเอาไม้บรรทัดมาวางเนี่ยตรงแนวเลย
อืม
บริเวณอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ นี่ ปึ๊บนี่วิธีการดูโค้ด
ค่ะ
พยายามจดจำให้ดีนะครับแล้วร่องแต่ละร่องเนี่ยจะมีเสี้ยนอยู่ด้านในนะครับบริเวณมุมเนี้ยจะมีรอยถากเยอะๆหน่อยจะมีเสี้ยน คล้ายๆรอยครูดนะครับครูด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 ลงมานะโค้ดนะนะครับโค้ดนะ นี่องค์นี้ตอกเต็มใบเลย ทั้ง3โค้ดเลยนะครับ โค้ดนะนะครับก็เฉกเช่นเดียวกันก็จะมีเสี้ยนนะครับจะมีเสี้ยนอยู่ในร่อง จะมีรอยถากนะครับเวลาเราใช้กล้องส่องพระเนี่ย จะมีรอยถากอยู่บริเวณมุมนะครับเนี่ย แทบจะทุกมุมเลย เนื่องจากว่าโค้ดรุ่นนี้เนี่ยตอกลึกนะครับคนตอกโค้ดนี่เก่งมากเลยนะ เนี่ยรอยครูดจะปรากฏนะครับอยู่ตามสันนะตามสันขอบของโค้ด ไม่ว่าจะเป็นตอเต่านะโค้ดนะนะครับ
ค่ะ
นะเพื่อนๆจำการขมวดให้ดีนะนี่จำการขมวดให้ดีนะครับของตัวนะเนี่ย ฟึบฟึบนะครับพยายามจำฟอนต์แม่นๆนะ อีกหนึ่งตัวนะครับ ปอพอนะครับปอพอ โค้ดในร่องนะครับก็จะมีเสี้ยนเช่นเดียวกัน ทุกร่องเลยนะครับจะมีเสี้ยนแซมนะครับจะมีเสี้ยนแซมอยู่ในร่อง นะครับจำโค้ดไว้นะครับ แคปหน้าจอได้ก็แคปไว้นะแคปหน้าจอได้ก็แคปไว้เนื่องจากว่าชัดมาก นะครับโค้ดต้องเป็นตัวนี้นะปอปาก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับพยายามจำฟอนต์ดีๆนะครับปอปาฝั่งนี้จะ เล็กนิดนึงฝั่งนี้จะใหญ่เห็นไหม
ค่ะ
นะฝั่งนี้จะใหญ่แล้วปอพอเนี่ยแทบจะสนิทเป็นคนเดียวกันเลย นะครับมีร่องผ่ากลางเล็กน้อยอย่างเงี้ยจำโค้ดแม่นๆนะครับ ถ้าโค้ดปอพอมันแยกจากกันเยอะๆเมื่อไหร่ก็ว่าง
อื้อฮือ
นะครับนี่คือหลักการดูโค้ด หลักการจำฟอนต์นะครับแล้วบริเวณเนี้ย มันจะคมเป็นสันเลยเห็นไหมครับเนี่ยมุมเนี้ย
ค่ะ
มุมเนี้ยนะครับเนี่ยเป็นสันเลย ปึ๊บคมมากนะแล้วในร่องจะมีรอยถาก ขวางไว้นะครับจะมีเสี้ยนขวางไว้ขวางไว้ ขวางไว้ ขวางไว้นะครับ ดูไม่ทันดูย้อนหลังได้นะครับเนี่ยทุกร่องเลยจะมีเสี้ยนนะครับจะมีเสี้ยนแล้วการจดจำโค้ดเนี่ย
ค่ะ
อีกหนึ่งจุดที่ควรจดจำเฮ้ยหล่น คือดูวงรอบๆวงเนี่ยเขาจะมีรัศมีใช่ไหมบริเวณโค้ดเนี่ย
ค่ะ
คุณออยสังเกตดูดีๆนะ บริเวณมุมเนี่ยมันจะใหญ่ๆๆๆๆใช่ไหม
ค่ะอาจารย์
แล้วมันจะห่างกัน แต่มามุมเนี่ยมันจะชิดติดกันเห็นไหม
เริ่มถี่ขึ้นอา
มันเล็กใหญ่ไม่เท่ากันเนี่ยแล้วมันจะติดกันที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 เลย
ค่ะ อา ค่ะ
บริเวณพอพานเนี่ยไล่ตั้งแต่พอพานตรงนี้เลยนะ
ค่ะอาจารย์
มาจนจรดข้างบนนี่เลย เห็นไหมครับเนี่ยคือความแตกต่าง นะครับเนี่ย
อืม
นี่ใหญ่ๆใหญ่ๆมาโอเคแล้วก็มาสเปะสปะละเห็นไหมเริ่มทีเริ่มอะไร
ค่ะ
บางอันกับบี้แบนติดกันเลย นะครับอย่างเงี้ยเล็กใหญ่เล็กใหญ่ไม่เท่ากัน พยายามจำนะครับนี่แหละ ง่ายนิดเดียว
อืม
นะครับเบอร์ตะไบละเอียดละเอียดผิว แดงอมเขียวอมดำนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะออกแดงละเลื่อละเลื่อนี่คือผิวของนวะนะครับ ดูไม่ทันดูย้อนหลังได้ไม่เข้าใจให้โทรถามนะครับให้ส่งรูปมาถามได้เลย
ค่ะ นะคะ ค่ะ ID LINE เดิมนะคะอาจารย์
ID <coughs> ไลน์เดิมนะครับไลน์เดิม
นะคะ ID LINE เดี๋ยวขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ
ใช่ครับ RUN 6969 หรือ
นะคะ
RUN
ได้เหมือนเดิม
.9696 เบอร์โทรก็ search หาได้นะครับ 082 598 2355
ค่ะนะก็ขึ้นเหมือนกัน 55 <laughs> เป็นเบอร์ดีนะคะให้โชคให้ลาภด้วยนะคะ
อันนี้เบอร์เนี้ยที่เปลี่ยนนี่เพราะอะไรบอกคุณออยเลือกให้ถ้าไม่ใช่คุณออยืนี่ไม่เปลี่ยนนะจะบอกให้
ค่ะ อ ม <laughs> อาจารย์เดี๋ยวก็จะโชคดีไปกับอาจารย์ด้วยนะ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นนะครับ
ก็นะคะคุณผู้ชมคะยังไงแล้วเนี่ยนะคะยิ่งหาความรู้ได้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยนะคะก็จะยิ่งเป็นการพัฒนา
ครับ
นะการเข้ามาหาความรู้เรื่องของเป็นเซียนได้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนถึงจะเรียกว่าเซียนได้อะอาจารย์ขอถามหน่อยเถอะ
ก็จริงๆสมัยนี้เนี่ยมันมีทางลัดอะถ้าเรามีเงินถุงเงินถังพอนะครับมีเงินถุงเงินถังพอเราก็ซื้อพระเยอะๆนะครับซื้อพระแต่ว่าถ้ายังไม่มีความรู้นะให้เขาประกันให้หน่อยพี่ประกันให้ผมหน่อยประกันให้ผมหน่อยซื้อมาเสร็จส่งเซอร์
ค่ะ ค่ะ อ
ไม่แท้คืนืแม่งเลย
ม อ๋ออย่างงี้เลยเหรออาจารย์
นะซื้อมาเสร็จส่งเซอร์พอแท้เซอร์แท้เซอร์แท้ประกวดแท้เจ้านี้ก็แท้เจ้านี้ก็แท้โอเคทีนี้มานั่งศึกษาค้นคว้าหาตำราในพระที่เราซื้อมานะครับซื้อมาเสร็จก็มานั่งส่องดู
อ้อ ค่ะ อา
คุณบอยบอกตรงนี้คุณรันบอกตรงนี้อาจารย์ลักษณ์บอกตรงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณโทนบอกตรงนี้
อา
คุณต้นบอกตรงนี้
อา
ก็เอาทุกอย่างมารวมกัน
มาดูหาความรู้ไปนะคะทุกเกร็ดเลยนะ
เอามาดู หาความรู้ไป นะครับอันนี้มันเป็นเกร็ดความรู้ความรู้นะครับไม่มีวันสิ้นสุด
อืม
จะบอกให้การเป็นเซียนเนี่ยอย่างผมเนี่ยใช้ระยะเวลาเป็น10ปี
อื
นะครับนะ10ปีกว่าจะมีความแข็งแกร่งนะครับสมัยก่อนก็โดนซ้ายโดนขวาเหมือนกันโดนนะครับแต่ถ้าเรามีความตั้งใจเนี่ยความรู้จริงๆเนี่ย3
ม ค่ะ
ปี 5 ปีคนเล่นพาทันกันหมด
อาก็ได้แหละ
นะ ทั
ใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่าจำได้ที่อาจารย์เคยบอกไว้บอกว่าสมัยที่อาจารย์เข้ามาในวงการใหม่ๆนะตอนนั้นยังไม่มี
นหมดเลย ใช่
social อะไรขนาดเนี้ย
มันไม่มีโซเชียลนะครับมันไม่มีโซเชียล่เรา
อะฮะ ใช
บางครั้งเนี่ยเราจะค้นหาลำบาก
การค้นหาลำบากอืมข้อมูลอะไรเงี้ย
ค่อนข้างลำบากสมัยก่อนมันมีแต่หนังสือพระ
ค่ะ
มันมีแต่หนังสือพระโทรศัพท์แม่งก็ส่งรูปไม่ได้
อา
ได้แค่โทรบอกว่าเฮ้ยพี่ผมมีพระนะมาหาผมหน่อยเราก็ต้องวัดดวงไปนะวัดดวงไปแต่สมัยก่อนเนี่ยพระเก๊มันน้อย
อา ใช่ ค่ะ
เราก็มีโอกาสเราก็ได้เปรียบนะสมัยนี้พระแท้ มันน้อยอ่ะเมื่อก่อนพระเก๊โอ้ยสมัยนี้พระเก๊แม่งเยอะกว่า
ค่ะ <chuckles>
ยุคสมัยมันกลับตาลปัตรไปหมด
ค่ะเออ
นะมันกลับตาลปัตรมันเปลี่ยนไปหมดเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตามนะครับเว็บไซต์เดี๋ยวนี้มีมาตรฐาน
ใช่ เยอะค่ะ เยอะ
เว็บไม่มาตรฐานเนี่ยคนก็ไม่เล่น
อาใช
นะลูกค้าก็ไม่มีแบบเว็บอีละขะเค
่ อะไรก็ว่าไปอา
เก๊มั่งแท้มั่งอะไรเงี้ย คนที่เขามีชื่อเสียงเนี่ยเขาเป็นเซียนดังเซียนใหญ่เขาจะไม่ไปลงขายในเว็บนั้น
นั่นแหละนะคะคือคำตอบเลยนะคะ
ใช่
แล้วเซียนจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่เล่นกันด้วยนะอาจารย์พระกงพระเก๊เนี่ยไม่ใช
เนื่องจากว่า ไม่มีเซี่ยนใหญ่พวกนี้ไม่มีเล่นหรอกพ
นะคะ อืม
ระเก๊นะครับนะมันหมดสมัยไปแล้ว
อืมนะก็ต้อง ยังไงอะคล้ายๆกับต่อต้านด้วยเนาะดีไหมอาจารย์ต่อต้านคนที่สร้างพระเก๊หรือว่ามีการหลอกลวง
ใช่ มันไม่เชิงต่อต้านหรอก
มันหลอกแหละอาจารย์
มันเอาเป็นว่า
จรรยาบรรณไหมจะว่าอย่างนั้นไหม
มันเกี่ยวกับจรรยาบรรณนะครับมันเกี่ยวกับจรรยาบรรณแต่เรื่องทำมาหากินเนี่ย
ใช่ไหมคะอา
ผมไม่ห้ามใครหรอก
ค่ะ
อยากทำทำไปบาปกรรมได้กับตัว
อา อ้าวนะ
นะบาปกรรมได้กับตัวแค่นั้นเองอย่าไปคิดอะไรมาก
ค่ะแค่นั้นเองนะคะ
ครั้นเราดูว่าเอ้ยแม่งเก๊ก็อย่าไปยุ่ง
ค่ะ
อย่าไปซื้อแค่นั้นเองถ้าไม่มีพระเก๊นะเราก็เล่นพระไม่สนุก
สำคัญ อืม นั่นแหละจริงจริงนะจริงที่อาจารย์
จะมีเซียนไว้ทำไมใช่ไหม
เนาะ เนี่ยแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการดูพระที่ถูกต้องการดูพระที่ได้นะคะถือว่าเป็นกำไรให้กับชีวิตของตัวเองและไม่ถูกหลอกมากๆคือการศึกษาหาความรู้แล้วก็
ครับ ศึกษาศึกษาไป
นำ คำแนะนำของอาจารย์เนี่ยไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตของตัวเองด้วยนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิเดี๋ยวเปิดสายให้พูดคุยสอบถาม
ครับ อืม ครับ อือฮึ
กับอาจารย์รันเลยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ 026786761 นะคะส่ง SMS มาก็ได้นะคะเป็นข้อความ 4230777 นะคะหรือว่าส่งข้อความมาในคอมเมนต์ใน
6761 ครับ 0777
YouTube นะคะในเพจ
ครับ
Facebook ได้ด้วยเหมือนกันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ